TOFU เอ๊ะ เต้าหู้เหรอ TOFU เต้าหู้เรียกลูกค้าเป็นยังไงกันนะ TOFU นะคะ เป็นคำย่อคำหนึ่งที่นักการตลาดมักใช้ติดปาก แต่ไม่ได้หมายถึงเต้าหู้แต่อย่างใดค่ะ TOFU คือ Top of the funnel หรือเป็นช่วงแรก ๆ ของ marketing funnel หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกได้ว่าก็คือช่วงเวลาในการสร้าง awareness นั่นเองค่ะ เต้าหู้หรือ TOFU ที่นักการตลาดสามารถสร้างเพื่อเรียกลูกค้าได้มีหลากหลายมากเลยค่ะ เริ่มง่ายๆด้วยการเล่าเรื่องหรือ storytelling ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เพื่อให้เกิดการแชร์ สร้างคอนเทนต์ให้ติดคีย์เวิร์ดเป็น เอส อี โอ content สร้างคอนเทนต์ตามกระแสให้ติดเทรนด์กับคนอื่นเขาก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้าสมมุติใครที่ยังไม่คุ้นเคยหรืออาจจะไม่ถนัดเกี่ยวกับการเล่าเรื่องหรือ storytelling นะ ก็สามารถมาเป็นสายงานอาร์ตได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอินโฟกราฟิก อธิบายอะไรยากๆ ให้คนสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น สร้าง motion อนิเมะสนุกๆ ให้คนสามารถมาติดตามและทำความเข้าใจง่ายย่อยง่าย หรือสร้างคลิปสั้นค่ะ หรืออาจจะเป็นคลิปยาวก็ได้นะคะ ลงโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ และสุดท้ายของ TOFU ก็คือสายเปย์นั่นเองค่ะ สายที่เหมาะกับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการใช้เงินขององค์กรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการจ่ายไปกับ Google Ad เอ่ย Facebook Ad เอ่ย TikTok Ad และอีกสารพัดสารเพของ Ad นะคะ ในช่องทางที่เหมาะสมกับสินค้าหรือบริการของบริษัท ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ สายเปย์ก็ควรจะติดตัววัดผลไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นหัวหน้าคุณก็จะไม่รู้ว่าเปย์ไปแล้วได้อะไรกลับมาบ้างกันนะคะ